นะสวัสดีครับพี่น้อง เอามาพี่น้องมื้อนี้มาที่นี่มาอัน
ยกย่อครับสองกันเด้อไว้เด้อ
มาเมือง ยามกุ้งมึงเป็นจังได อันใส่ไว้มือขึ้นเนี่ย
อุ้ยกู้ลงลองไถ
เฮ้ย
ไถกุ้ง
โอ้โห
โอ้ย
มีหยุด อือ
โอ้ยได้ได้บ่หลายเว้ย กุ้งคือตัวน้อยแท้
<laughs> เอามึง อันใด
โอ้ยเงี้ยยังคือเก่าอยู่เว้ยอืม
อืม
เอา
เอา เป็น อันมาใส่มือขึ้นนี่
โอ้ยไปไหนโอ้ย
โอ้น้ำบักอย่างงามๆเลยพี่น้อง
เนี่ย
อือหือ
กูคือตัวน้อยแท้
อืม
โอ้ย เงี้ยยังคือเก่าอยู่ โอ้ย
เอา มันมัน เบิดนี่มันก็สิพ่อได้ พ่อได้ปนอยู่วะ
โอ้ย พี่น้องเลย
เอาพอมึงหลังนี่เป็นจังได
จะไหนไปตับ โอ้ย หลังใดกับหลังนั่นเว้ย
บ่ได้
นี่
อืมแสดงว่าเงียเงียนี่มันบ่อันนี้บ่มันต้องเห็น
เนี่ย ต้องเอาออกเนาะ
เขาใส่นี่เขาหมุนเด้เขาใส่หอดปลาแดกใส่หอด ไข่พุ่นเนี่ย
เนี่ยโอ้ย
อืมเอาเอาลองมึง เดี๋ยว มันสิได้ฮู้สูตร
ที่หกสูตรแล้วเลย คือนี่จะอันเนาะ
เอ้ เออ เบิ่งดูอันนี้เป็นจังได คือบ่ลิ้นบ่การบ่
จังว่าละว่ากับว่ามันผ่านเลยนะ
<laughs> โอ้ โอ้เงียบ สะออนน้ำเพิ่นงามคัก
ต้องเศร้าเนาะ
บรรยากาศยามเช้าๆจังซี่นี่อุ้ยสุดยอดเลย
โอ้ยจะเป็นใส่แรง เอ้า
อืม เฮ้ย
โอ้ยถือตีเงี้ยเว้ย
โอ้อันนี้ก็บ่มานอีกละโอ้ยลิ้นบ่การเลยเนี่ย
โอ้ย บ่คือบ่คือบ่คือ
ฮะแล้วลองลองสูตรใหม่
เนี่ยก็ยังอยู่เอาสูตรไว้บ้างนะ
อืม โอ้บรรยากาศ ธรรมชาติยามเช้าพี่น้อง โอ้มึงดูนี่ตัวนี้
คือเก่า
เออโอ้
โอ้ ยบ่นี้เจ๊มันบ่ได้สมเลยบ่นี้
เออ
อุ้ย
แสดงว่า
กุ้งคือตายแล้วบ่
เหยื่อมันมันบ่ค่อย
คือกูได้หักบ่กุ้งว่าเขาหลายนี่
อันนี้ อืมเหยื่อเก่า
โอ้ย
มันก็อ่ะ
อืม เอาพี่น้องเอ้ยบ่มาดอกมื้อนี่ เดี๋ยวก่อน โอ้ย
นั่น แดดมาเนี่ยก็ เริ่มครึ้มอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย